ได้ทีได้ที
เออเออ
ขอโทษนะคะ ค่ะ
สีผิว
ไอ้ค่ะขอเข้าประเด็นเลยละกันพอดีพี่เฮเลนนะคะเขาออกมาแฉว่าไอแอบคบกับโน้ต
ค่ะ อ๋อ
กล่าวเขาพูดเองกับปากไอว่าไง
อีพี่เฮเลนมานี่เลยมา เพอเจอร์ปากบอกว่าเพอเจอร์ เออนางก็ไม่รู้อ่ะ ไอรู้ดีที่สุดแล้วพี่เฮเลนก็น่าจะรู้นะว่ากับพี่โน้ตไม่ได้มีอะไรกันแล้วรู้จักกันมานานมากแล้วอะไรเงี้ยค่ะกับพี่โน้ตแบบไม่มีอะไรแล้ว เกรงใจเขาด้วยที่ต้องแบบว่าคือเป็นเพื่อนกันจริงๆอะไรอย่างเงี้ยรู้สึกว่านะตอนนี้แบบไม่ขอพูดถึงโน้ตแล้วกันเดี๋ยวจะเป็นเรื่องอะไรเงี้ย
เราเข้าใจผิดอะไร
ใช่เพราะว่าคนอื่นจะเข้าใจผิดว่าแบบ อ๋อคนของเราไม่ใช่ ไม่ใช่ค่ะแต่หมายถึงว่ากลัวคนอื่นเข้าใจผิดไม่ว่าจะเป็นเรื่องอะไรก็ตามกับพี่โน้ตเนี่ยคือเป็นเพื่อนกันจริงๆแล้วก็อย่างที่บอกว่าอุ๊ยเราสนิทกันเราแบบว่าเจอกันบ่อยแต่คือเราเป็นพี่น้องเพื่อนกันจริงๆเลยแบบไม่สามารถเปลี่ยนเป็นอย่างอื่นได้เลยอะไรเงี้ยค่ะ
งงไหมว่าพี่เฮเลนอยู่ดีออกมาพูดแบบนี้ได้ไง
ไม่ค่อยงงกับพี่เฮเลนเท่าไหร่หรอก
จะมีโทรไปถามหรือโทรไปเคลียร์ไหมคะ
ไม่ต้องค่ะไม่คือจริงๆพี่เฮเลนกับไอนี่ก็คือโอเคกันนะอะไรเงี้ยแต่ไอก็คิดว่านางคงคิดว่าเรากับโน้ตเป็นแบบว่า มากกว่าเพื่อนอะไรเงี้ยเพราะเห็นว่าสนิทกันอะไรเงี้ยแต่ก็บางคนแล้วแต่ความคิดคนค่ะแต่อย่างเพื่อนไอที่อยู่ใกล้ชิดจริงๆทุกคนจะรู้ว่าแบบเราเป็นเพื่อนกันจริงๆไม่โกรธไม่โกรธแต่แบบว่าเข้าใจว่าแบบบางคนอาจจะเข้าใจผิดได้อะไรเงี้ยแต่คือจะให้เราห่างจากเขาก็ไม่ได้เพราะเราสนิทกันมาหลายปีแล้วเพื่อนเราคือพูดง่ายๆว่าเรากลุ่มเดียวกันเลยอะไรเงี้ยค่ะ
โกรธพี่เฮเลนปะคะ
หรือว่าอาจจะเป็นการพูดเล่นล้อเล่นกันมากกว่าอาจเป็นการเข้าใจผิดกันอย่างนี้นะ
ไม่เคยมีใครเข้าใจผิดเรื่องไอกับพี่โน้ตเท่าไหร่นะนอกจากแบบพวกพี่ๆที่แบบไม่รู้ว่าไอกับพี่โน้ตสนิทกันเพราะว่ากลุ่มเพื่อนทุกศุกร์ไอก็เจอกันอยู่แล้วแล้วอยู่คอนโดเดียวกันด้วยแบบคือทุกอย่างมันเจอกันกินข้าวกันมันเป็นเรื่องปกติอะค่ะ
แต่เหมือนพี่เฮเลนก็เหมือนเป็นคนใกล้ตัวไอด้วยแต่ออกมาพูดเรื่องนี้
อุ้ยไม่ได้ใกล้ขนาดนั้นเขาไม่รู้หรอกว่าชีวิตไอเป็นยังไงคุยกับใครหรืออะไรยังไงค่ะ
เขาบอกว่าไอแอบคบแต่แบบไม่พูดถึงไม่อยากพูดไม่อะไรเงี้ยเพราะว่า
ฝากบอกพี่เฮเลนว่ามั่วค่ะ <laughs> มั่วไม่มีอะไรแต่ไม่มีปัญหาอะไรกับพี่เฮเลนนะไม่ได้โกรธไม่ได้อะไรเลยแต่แบบว่าคือก็อย่างที่อธิบายไปแล้วว่าเข้าใจว่าบางคนที่ไม่ได้ใกล้ชิดกับไอมากไม่รู้ว่าชีวิตไอเป็นยังไงเนี่ยอาจจะเข้าใจผิดได้แต่บอกไว้ตอนนี้เลยว่าถ้าเห็นนั่งทานข้าวกันหรืออะไรเงี้ยเป็นแบบว่าเพื่อนกันจริงๆค่ะ
ได้คุยกับโน้ตเรื่องข่าวนี้ไหมคะว่าแบบ ออกมาแบบนี้อีกแล้วอะไรอย่างเงี้ย
คือจริงๆแล้วตัวของวิเศษเองเขาก็ไม่อยากเป็นข่าวเท่าไหร่เพราะเขาก็ไม่ได้ทำงานในวงการนี้ค่ะก็ ถามว่า คุยไหมก็เป็นเรื่องแบบเห็นใจเพื่อนมากกว่าว่าแบบต้องโดนอีกแล้วแต่ก็ไม่มีอะไรมากค่ะ
จนมีข่าวว่ามีปัญหากับปูปยาค่ะ
ไม่มีค่ะเพราะว่าคุยกับน้องแล้วค่ะไม่มีปัญหาอะไรทั้งนั้นค่ะ ไม่ได้เคลียร์ค่ะเพราะว่าไม่ต้องเคลียร์ด้วยเพราะว่าไอคิดว่าน้องก็น่าจะรู้ว่า ถ้าอะไรเป็นอะไรเพราะว่าอย่างพาดหัวข่าวว่า คำพูดที่ไอบอกว่า พี่โน้ตน่าจะรู้ดีว่าเขาควรจะเลือกผู้หญิงแบบไหนหรืออะไรอย่างเงี้ยคือเพราะว่าพี่มาถามไอว่าเพื่อนมีปรึกษาไหมจะจีบใครทั้งทีต้องมาขอคำปรึกษาเราไหมไอบอกโอ๊ยโตแล้วค่ะเขาเลือกเองได้ว่าเขาจะคบใครคือพูดคำนี้ไงมันก็เลยไม่รู้ว่าเอาไปเขียนอะไรที่แบบอาจจะทำให้คนอื่นอ่านแล้วเข้าใจผิดหรือเปล่าแต่กับตัวน้องไม่ต้องเคลียร์กันเพราะว่าน้องเขาเข้าใจอยู่แล้วว่าเป็นเพื่อนพี่โน้ตแล้วแบบไอก็เคยเจอน้องเขาแต่ไม่มีอะไร
แล้วเมื่อกี้ที่ไอซ์บอกว่าพูดกับน้องแล้วนี่พูดเรื่องอะไรคะ
ไม่ได้พูดกับน้องแล้วอย่างนั้นนะคะก็คือก็แบบผู้จัดการของน้องเนี่ยเป็นเพื่อนกับผู้จัดการเราถามว่าเฮ้ยน้องเข้าใจอะไรผิดหรือเปล่าก็บอกอ๋อไม่มีอะไรน้องแบบเข้าใจดีอะไรเงี้ยค่ะไม่มีอะไร
ผ่านผู้จัดการ
ใช
แต่เหมือนวันนั้นที่น้องปูให้สัมภาษณ์หลายคนบอกว่าเอ้ยน้องปูเหมือนไม่พอใจหรือเปล่าที่ไม่อยากจะพูดถึงไอซ์อะไรเงี้ยสีหน้าท่าทางเขา
่ ไป ถามน้องแล้วกันเพราะว่าณวันนี้เนี่ยก็ไม่มีอะไรค่ะเพราะว่าตอนแรกด้วยความที่น้องอาจจะยังไม่ได้อ่านข่าวหรือว่ารู้จักพวกพี่แบบอาจจะสื่อสารแบบไม่แน่ใจเหมือนกันว่าน้องได้ยินคำว่าอะไรแต่ไอ้ก็ให้ผู้จัดการคุยแล้วว่าที่คำพูดนั้นมันหมายความว่าอะไรแล้ว ไอ้ก็ไม่ได้อ่านด้วยนะไม่ได้แบบเป็นคนติดตามอินเทอร์เน็ตอะไรเงี้ยก็เลยไม่รู้ว่าเขียนจริงๆเป็นยังไงแต่มีคนเล่าให้ฟังว่าประมาณนั้นว่าแบบโน้ตเขาเลือกเองได้ว่าเขาควรจะคบใครซึ่งมันก็เป็นเรื่องจริงว่าโน้ตเขาเลือกเองได้อะไรเงี้ยเราไม่ต้องให้คำปรึกษาอะไรค่ะ
เหมือนช่วงที่ปูคบกับโน้ตเนี้ยปูก็รู้ใช่ไหมว่าไอซ์เป็นเพื่อนกับ
รู้ค่ะ รู้เพราะว่า
รู้กันมาโดยตลอด
ใช่เพราะว่าไอกับพี่โน้ตแบบเป็นเพื่อนกันแบบนานแล้วใครๆก็รู้อะไรเงี้ยค่ะ
จบเรื่องนี้ค่ะเข้าเรื่องใหม่ เข้าเรื่องใหม่มันมีประเด็นที่ตองที่มีข่าวว่าตองไปแย่งเพลงเอมมี่
เอมมี่มาเพื่อนเรา
แล้ว มันก็มีกระแสกลับมาว่าเราในฐานะเพื่อนกับเอมมี่ก็เลยแบบว่าไม่พอใจแทนอะไรอย่างเงี้ย
โอ้ยไม่ค่ะจริงๆแล้วเนี่ยไอรู้เรื่องนี้จากข่าวด้วยซ้ำเพราะว่าไอกับเอมมี่เนี่ยโทรคุยกันทุกวันนะก็รู้ด้วยว่าเขาไปร้องเพลงที่ต่างประเทศแบบกัมพูชาอะไรเงี้ยแต่ก็เขาไม่เห็นเล่าอะไรให้ฟังเลยคือเขาก็ไอว่าเขาคงไม่ได้ใส่ใจอะไรอะค่ะเพราะว่าเขาก็ทำงานมานานนะเนาะอยู่ในวงการนี้มานานเขาก็คงแค่รู้สึกถ้าเป็นข่าวอย่างตามข่าวจริงๆเขาก็คงแค่รู้สึกแปลกดีแต่เขาไม่ถึงขั้นแบบเอามาพูดให้เพื่อนฟังอะไรเงี้ยเป็นประเด็นหรือใส่ใจอะไรเงี้ยเขาเฉยๆอะเรื่องนี้รู้จากข่าวมากกว่าไม่ได้รู้จักเขาเลยอะไรเงี้ย
ไม่ได้รู้สึกว่าโดนตัดหน้าอะไรอย่างเงี้ย
รู้สึกว่าโดนตัด
ถามเจ้าตัวเองดีกว่าเพราะว่าสำหรับตัวไอเนี่ยถ้าสำหรับไอคิดนะว่าถ้าเพื่อนรู้สึกว่าเดือดร้อนหรือว่าจะหาพวกอะไรเงี้ยคงต้องเล่าให้เพื่อนฟังถูกไหมแต่นี่เพื่อนไอเอมมี่เขาก็ไม่ได้เล่าเรื่องนี้ให้ฟังก็ยังคุยกันเรื่องปกติอยู่เลยเพราะว่าตอนนี้ไอกับเอมมี่เนี่ยยุ่งเรื่องแบบจะเปิดคอลเลกชันใหม่คือไอก็เปิดร้านของไอเอมมี่ก็เปิดคอลเลกชันใหม่ของเอมมี่ก็แบบคุยกันแต่เรื่องงานค่ะแสดงว่าเรื่องนี้แบบเอมมี่เขาคงไม่ได้แบบคิดมากอะไร
หรือว่าเขาเป็นคนเฉยๆอยู่แล้ว
อะไรนะคะ
หรือว่าเขาเป็นคนที่เฉยๆเป็นคนที่ไม่อะไรอย่างนี้อยู่แล้วเอมมี่
ไม่ค่ะ เอมมี่เหรอถ้าเป็นเรื่องที่สำคัญกับชีวิตเขาเขาก็จะเล่าแต่ถ้าเรื่องไหนไม่สำคัญเขาก็จะไม่เล่าแสดงว่าเรื่องนี้คงแบบเฉยๆสำหรับเขาอะไรเงี้ย
ไม่ได้เอามาใส่ใจ
ใช่เขาคงแบบเฉยๆอะไรเงี้ยมั้ง
แล้วเซ็งไหมเจอประเด็นแบบนี้
ประเด็นที่ไม่เกี่ยวอะไรกับเราเลยอะไรเงี้ยเราก็นิดนึงอะไรเงี้ยค่ะก็เป็นเรื่องแบบ ที่วันนี้ถามสองเรื่องก็ไม่ใช่ความจริงอะไรเงี้ยกับพี่โนก็เป็นเพื่อนกันกับปูก็ไม่ได้มีปัญหากับเอมมี่ก็ไม่ได้ซีเรียสอะไรอะไรเงี้ยค่ะ โอเคนะ สามเรื่องสามเรื่อง
น้องปู น้องปู